สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goaround.com แล้วก็กลับมาอยู่กันในช่วงของต้นเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ภาพรวมทองคำในช่วงครึ่งปีแรกถือว่าบวกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ทั้งทองไทยแล้วก็ gold spot เอง แต่ว่าในช่วงไตรมาสที่ 2 เองก็อาจจะปรับลดลงไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าได้รับแรงกดดันจากเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ ว่าทองคำจะไปยังไงต่อหลังจากที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเองได้กลับมาบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 2 ครั้งเพื่อดึงเงินเฟ้อให้กลับมาที่ 2% ซึ่งการขึ้นดอกเบี้ยนานๆแรงๆก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของภาวะเศรษฐกิจได้นะครับ ซึ่งจะต้องมาดูว่าแล้วราคาทองคำล่ะจะไปอย่างไรในช่วงที่ธนาคารกลางต่างๆก็เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะพูดคุยกับทางคุณธีรรัฐ จุฑาวรากุล กรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดจำกัดนะครับ ไปดูมุมมองของทางคุณธีรรัตน์และทางอินเตอร์โกลด์กันว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคาดการณ์ว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวอย่างไร จะสามารถต่อสู้กับทางดอกเบี้ยที่ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ได้อีกหรือไม่และเราควรจะวางแผนลงทุนกันอย่างไรดี เราไปพูดคุยกับทางคุณธีรรัตน์เลยครับ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ทองคำปิดครึ่งปีถ้าเกิดดูภาพรวมเนี่ยปิดบวกนะครับแต่ไตรมาสที่2ปิดเป็นลบแนวโน้มอย่างนี้เป็นยังไงครับ
อืมครับน่าสนใจครับคือปิดบวกเนี่ย จริงๆถ้าเกิดเรามาดูปลายปีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยมันสิ้นปีมันปิดอยู่ที่ประมาณ พันจริงๆมันถ้าเกิดคนยังจำได้มัน1,800กว่านะครับจริงๆมันดูราคา
ครับ
spot เนี่ยขึ้นมาไม่เยอะแต่ทองไทยเนี่ยขึ้นมา2,000บาท2,000กว่าบาทนะครับ
อืม
จากต้นปีถึงตอนเนี้ยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าทองไทยเนี่ยได้อานิสงส์จากค่าเงินบาทที่อ่อนตัว ครับ
ครับผม
แต่คือเหมือนมันเทียบกันไตรมาสนะครับเทียบกับไตรมาสก่อนกับไตรมาสนี้ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเริ่มเห็นสัญญาณที่ไม่ได้สู้ดีนักในไตรมาสนี้นะครับเพราะทองก็อยู่ในสถานะลงกับทรงตัว
อืม
นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากเพราะว่าเงินบาทมันอ่อน
ครับครับอืม
พอเงินบาทอ่อนมันก็คนไทยก็เอ๊ะมันก็ไม่ได้ลงเยอะนี่ผมได้ยินคนบ่นช่วงที่ผมไปเจอคนเยอะเจอลูกค้าเยอะคนก็บ่นว่าราคาทองไม่เห็นไปไหนเลยจริงๆมันเหวี่ยงอยู่นะเพียงแต่ว่าเงินบาท
อืม ครับ อืมใช่ใช่
มันก็แข็งอ่อนตามทองตรงที่ทางตรงข้ามกันนะครับ
อือฮึ อือฮึแต่ในครึ่งปีหลังเอง น่าจะยังถูกกดดันจากเฟดที่ตอนแรกเราคิดว่าจะน่าจะชะลอแล้วแต่ว่าเจอโรมพาเวลกลับบอกว่ายังอยากจะขึ้นอีก2ครั้ง ตรงนี้ทิศทางแนวโน้มมันจะไปยังไงครับ
ใช่ครับใช่ ผมเชื่อว่าเขาคงจะขึ้นตามที่เขาบอกนี่แหละครับคือต้องบอกก่อนว่า สิ่งที่ สำคัญตอนนี้คือเขาอยากจะหยุดเงินเฟ้อให้ได้เงินเฟ้อเนี่ยคือตอนนี้ต้องบอกว่าภาพทองอะไรเนี้ยมันไม่มีปัจจัยอะไรที่เป็นบวกในระยะสั้นเลยจากการที่ข้อหนึ่งเนี่ยที่คุณหนุ่มแจ้งไปก็คือว่าเฟดเนี่ยกำลังจะมีแพลนจะขึ้นดอกเบี้ยอีก2ครั้งจากเดิมที่จะไม่ขึ้นแล้ว
อืม ครับ
ข้อ2คือเงินเฟ้อก็ไม่ได้พุ่งแรงเหมือนแต่ก่อนดูเป็นเอ้ยขาลงแล้วหรือเปล่านะครับ
อือฮึ
ผมไล่ทีละปัจจัยแล้วกันนะครับปัจจัยที่เงินเฟ้อไม่ได้พุ่งแรงเหมือนแต่ก่อนเนี่ยเกิดเรามาดูไส้ในจริงๆเนี่ย มันเกิดจากน้ำมันคือหรือพลังงานอย่างเดียวที่มันราคาปรับตัวลง
อืมครับ
แต่ว่าอาหารยังแพงอยู่
ครับ
นะครับ ที่อยู่อาศัยยังแพงอยู่นะครับถามว่าคน
อืม
ใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้น หรือเปล่าไม่ใช่เลยคือผมได้ยินมาว่าคนที่พอดีผมเพิ่งมีคนมามีซัพพลายเออร์
ครับ
มีคนที่จากยุโรปมานั่งกินข้าวด้วยเขาก็บ่นเลยว่าแบบ ของที่เงินเฟ้อจริงๆของแพงจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าของแพงขึ้นคือผมคิดว่า
ครับ
คนไทยเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่คือสิ่งที่เรารู้สึกอย่างเดียวคือพลังงานที่มันแพงขึ้น
อืม
น้ำมันแพงขึ้นแต่อาหารก็แพงขึ้นนิดหน่อยแล้วกันนะครับแพงขึ้นนิดหน่อยนะครับไม่ได้ดูแพงขึ้นเยอะแต่ว่าผมได้ยินทางฝั่งยุโรปนี่เขาบ่นกันเลยนะครับแล้วก็คือผมต้องบอกก่อนว่า
ครับ อือฮึ อืม
เงินเฟ้อเนี่ยสิ่งที่มันจะเงินเฟ้อตามมาต่อก็คือว่า คนก็จะเดือดร้อนคนเดือดร้อนคนก็จะประท้วงลุกฮือ
ครับ
มองอีกแง่นึงสมมติเดือดร้อนไปนานๆก็อาจจะเศรษฐกิจก็จะ crash ได้ด้วย ผมรู้สึกว่าเงินเฟ้อคือผมคิดว่าเฟดเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเอาเงินเฟ้อเป็น
อืม
priority ไว้ก่อน
อือฮึ
สกัดเงินเฟ้อไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้เงินเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อื่นที่มันลุกลามที่มันเกิดจากเงินเฟ้อ
อืม
ครับผมเลยคิดว่า ปัจจัยเรื่องแรกก็คือเรื่องว่า เฟดขึ้นดอกเบี้ย2ครั้งเนี่ยผมว่าขึ้นแน่เขาบอกงี้ขึ้นแน่เพราะว่าเงินเฟ้อก็ยังไม่ดูมีทีท่าว่ามันจะเป็นขาลงจริงๆมันเป็นขาลงแค่พลังงานอย่างเดียวซึ่งเราไม่รู้มันชั่วคราวหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้
ครับ อาๆๆ
นะครับแต่ว่าอีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง ปัจจัยเรื่องอาหารเรื่องอะไรพวกนี้หรือเรื่อง
อืมอือฮึ
มันก็ยังอยู่ในขาขึ้นอยู่
อือฮึ
ครับ
แต่ว่าธนาคารกลางทั่วโลกเองก็เดินหน้าเหมือนกับเฟดเลยนะครับ ก็ไม่กลัว recession กันเหรอครับ
ธนาคารกลางเดินหน้าเหมือนกับเฟดก็คืออาจจะมีทยอยขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ๆๆๆ
ผมคิดว่ามันมีอยู่เรื่องนึงครับ จริงๆอันนี้ มันคุณหนุ่มเคยได้ยินCBDC ไหมครับ
อาเคยได้ยินครับเงินดิจิทัล
CBDC เนี่ยใช่ใช่มันย่อมาจาก Central Bank Digital Currency
ครับ
ผมไม่แน่ใจนะผมตัวย่อถูกน่าจะประมาณนี้แล้วกัน
อาๆๆครับ
นะครับคือมันมีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งนะครับเขาบอกว่า
อืม
คือต้องอันนี้ผมเล่าย้อนไปอาจจะดูนอกเรื่องก่อนผมขอเล่านอกเรื่องของ
อือฮึ
CBDC ก่อน
อือฮึ
CBDC เนี่ย ข้อดีมันคือมันเป็น digital money ที่มัน centralize ที่มันควบคุมโดยรัฐบาลมันไม่ใช่เหมือนพวก
ครับ ครับ
Bitcoin ที่มันไม่มีใครคุมใช่ไหมครับ
ครับ อือฮึอือฮึ
คือ แล้วข้อดีของการที่มันดิจิตอลคือมันสามารถ trace track ได้ว่าเงินจากไหนไปไหนทั้งหมดเลยคือรัฐบาลมองเห็นหมดทุกอย่างเลย
อืม ไปไหนครับ ครับ
นะครับถามว่าไอ้แบบเนี้ย ฝรั่งชอบไหมไอ้เรื่องส่วนตัวเขาเรื่องอะไรแบบเอ้ยจะมีรัฐบาลมารู้หมดเลยเหรอว่าเขาซื้ออะไรเขา
<chuckles> ครับ
โอนเงินไปไหนคืออีกหน่อยเกิดมันเป็นดิจิตอลจริงๆอ่ะ
ครับ
มันจะ track ได้หมดเลยครับว่าคุณหนุ่มเนี่ยวันเนี้ย
ทานข้าวอะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง
จ่ายเงิน ทุกอย่างหมดเลยครับทั้ง
ครับ
24ชั่วโมงทั้งปีรู้หมดเลยคุณคือมัน
อืม อืม
track อะไรได้ง่ายมากแล้วก็คือต้องบอกว่าทุกวันนี้พอมันผ่านระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ยธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขามีหน้าที่รักษา privacy ให้เรา
อาครับ
นะครับแต่ว่าพอเป็นเงินที่มันไม่ผ่านธนาคารพาณิชย์แล้วเป็นรัฐบาลกลางเป็นคนออกเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีคนที่มีตำแหน่งที่รักษา
อืม
privacy เรา
ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราพักตรงนี้ก่อนว่า CBDC เนี่ยรัฐบาลชอบ
อืม
คนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะเรื่อง privacy
อืม
กลับมาเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยแบงก์แต่ละแบงก์เนี่ยเขาปล่อยให้ดอกเบี้ยขึ้นปล่อยให้ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมว่ามันมีแนวโน้มที่สุดท้ายเนี่ยคนอยู่ไม่ได้เศรษฐกิจอยู่ไม่ได้แล้วก็จะ crash
อืม ครับ ครับ
crash แรกเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรมันจะเกิดจาก ธนาคารพาณิชย์ล่มที่แบบ SVB ใช่ไหมครับ
อืม ครับครับ
เราอาจจะเห็น SVB อาจจะเห็น Credit Suisse ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆในประเทศอื่นๆ
อืม อือฮึ
ก็ได้ ผมอันนี้เป็นทฤษฎีที่มันก็เป็นทฤษฎีหนึ่งนะว่าจริงๆมันอาจจะเป็นกลไกหนึ่งเป็นวัฏจักรหนึ่งที่ว่า ก็ต้องมีแบงก์พาณิชย์ล่มบ้างให้คนรู้สึกว่า
ครับ
ธนาคารพาณิชย์ก็ไม่ใช่
อืม
สิ่งที่สถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับการเก็บเงิน
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณเก็บเงินกับ CBDC ก็คือคุณเก็บเงินกับรัฐบาลกลางเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ มีข้อดีของการที่มันจะ crash การที่เป็นสถาบันการเงินล่ม
ครับ
มันอาจจะมีทั้งมันจะไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่สถาบันการเงินล่มมันจะมีแต่ข้อเสียอย่างเดียวมันจะต้องพังมันเศรษฐกิจต้องพังพังพินาศข้อดีมันคือคนอาจจะยอมเปิดใจมาใช้
อือฮึ
CBDC จากที่คนอาจจะไม่ค่อยอยากใช้แต่ว่า
อืม
คนก็ต้องแลกกับเรื่อง privacy กับเรื่องความมั่นคงเรื่องเงินที่มันฝากแล้วมันไม่หาย
ครับ อือฮึ
แน่นอนอย่างเงี้ย นะครับ
อือฮึ
ก็มีทฤษฎีแบบนี้ที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มอย่างหนึ่งว่าแบงก์แต่ละประเทศเขาก็มีแนวโน้มจะขึ้นดอกเบี้ยด้วยคือเขาอาจ
อืม
จะมีเรื่องเหตุผลแบบนี้หนุนหลังด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับเขาก็อยากจะสกัดเงินเฟ้อจริงๆนี่แหละเพราะว่า
อือฮึ
ไม่งั้นประเทศเขาก็จะโดนประท้วงเดือดร้อนครับ
ครับ แสดงว่าตัว Gold Spot เองยังต้องเผชิญกับตัวเลขของดอกเบี้ยที่ยังอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่ต่อไปอีกระยะหนึ่งจนถึงสิ้นปี
ใช่ครับใช่ ใช่ครับแต่ผมไม่ได้คิดว่าดอกเบี้ยขึ้นไปเรื่อยๆทองจะลงไปเรื่อยๆผมคิดว่ามันเป็นเหตุผลระยะสั้นมากกว่าว่าคือตอนเนี้ย
อ๋อ
เงินเฟ้อก็ดูลดลงดอกเบี้ยก็ดูกำลังจะขึ้นมันภาพไม่ดีกับทองอยู่แล้วล่ะแต่ณวันหนึ่งที่คนมันเริ่มรู้สึกได้จริงๆว่าเงินเฟ้อเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่ลดลงจริงๆมันเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างแพงอยู่เนี่ยแหละเขาก็ยังซื้อของที่มันแพงขึ้นไปเรื่อยๆแพงขึ้นไปเรื่อยๆอยู่เนี่ยแหละคือต้องบอกก่อนว่าทำไมเงินเฟ้อถึงไม่สามารถลดลงได้จริงๆ
ครับ อือฮึ
อันดับที่หนึ่งนะครับคือสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันไม่มีทีท่าว่ามันจะสิ้นสุดมันมีแต่จะยืดเยื้อไปเรื่อยๆซึ่งตรงเนี้ยมันก็กินพวกข้าวสาลีที่เป็นทาง
ครับ อืมๆ ครับสินค้าโภคภัณฑ์
พวก ใช่ใช่ที่น้ำมันข้าวสาลีพวกที่เป็นสินค้าประเทศสองประเทศนี้สองประเทศใหญ่เลยที่
ครับ ครับที่ผลิต
มันหายไปในตลาดพวกพลังงานอะไรพวกนี้ด้วยอันดับที่สองก็คือ
ครับ
จีนกับอเมริกา
อาครับ
คือโลกมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับคุณหนุ่ม
อืมครับ
มันไม่คือไม่ว่าบลิงเคนจะมาเมืองจีนใช่ไหมมันจะสีจิ้นผิง
<chuckles> ครับ ใช่ๆ
ก็ดูเหมือนจะดีแต่ออกกับหลังรับหลังนี่ด่ากันยับเลย
คืออะไรไม่รู้ใช่ๆๆ
ด่ากันยับเลยครับก็กลายเป็นแบบว่าคือมันก็ยิ่งไม่ดีคือถามว่ายิ่งไม่ดีคือต้องบอกว่าเราต้องย้อนคุณหนึ่งต้องย้อนนึกกลับไปว่าสมัยก่อนที่เงินเฟ้อมันต่ำๆเศรษฐกิจมันดีๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็คือว่า
อืม อือฮึ
supply chain ทั่วโลกทุกประเทศทั่วโลกมันสามัคคีกันมันเป็นการค้าเสรีที่อ่ะเราเมืองจีนผลิตนะเดี๋ยวฉันส่งมาให้ฉันขายนะ
ครับ
supply chain ทั่วโลกมันก็วิ่งไปไม่มีสงครามมันก็วิ่งมี flow วิ่งกันได้ปกติแต่พอมันมี
อือฮึ
คนนี้ทะเลาะคนนี้คนนี้ไม่ส่งให้คนนี้สมมุติว่าอยากจะซื้อน้ำมันจากรัสเซียก็ต้องซื้อผ่านอินเดียรัสเซียต้องส่งให้อินเดียอินเดียต้องส่งให้เยอรมัน
อื อๆๆ
แทนที่จะมีท่อส่งตรงๆไปเลยเอาแค่นี้ก็ได้ค่าขนส่งมันก็ขึ้นมาเท่าไหร่ละมันจะ
ครับ
หรือมันจะคุมเงินเฟ้อได้ยังไงหรือว่าอย่างจีนกับอเมริกาพอทะเลาะกัน supply chain มันก็ต้องส่งผ่านไปผ่านมาสมมติว่าจะผลิตต้นทุนจีนก็ต้องมากขึ้นสูงขึ้นเพราะว่าเขาส่งตรงไม่ได้เขาต้องส่งอาจจะต้องส่งไปมาประเทศไทยก็ได้
อืม ครับ
ประเทศไทยส่งต่อไปให้ อเมริกาอีกทีหนึ่งสมมุติอย่างนี้
อือฮึ
เขาอาจจะแบบมีการกีดกันเรื่องภาษีกันมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เงินเฟ้อ มันสกัดยาก ครับจริงๆแล้วมันเงินเฟ้อเนี่ย
อืม
มันสกัดมันลดลงได้ด้วยการ อยู่สองอย่างครับคือเศรษฐกิจ crash ก็คือคนไม่มีเงินคนเงินก็จะหายเฟ้อเองอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ
ครับ อืม
จริงๆเราผมว่าทางประเทศที่เจริญแล้วหรืออย่างอเมริกาเนี่ยเขามีความหวังอยู่เรื่องหนึ่งว่าเงินเฟ้อมันลดได้ด้วยอีกวิธีหนึ่งครับคุณหนุ่มมันคือเทคโนโลยีครับ
คือ อ๋ออะฮะ
คุณหนุ่มลองนึกดูว่าตอนช่วงโควิดเนี่ย
ครับ
คุณหนุ่มสามารถ ซื้อของได้ในราคาถูกกว่าปกติตั้งแต่มันมี
ๆอืม
Shopee มี Lazada มี
ครับ
Grab มี
อือฮึๆ
อะไรพวกนี้เอ๊ะรู้สึกว่าเราประหยัดเงินเนาะทุกอย่างของมันถูกลงมีมาส่งด้วยมีอะไรเงี้ย
ครับ
มันทุกอย่างมันใช้เทคโนโลยีมันสะดวกสบายแล้วก็ราคาก็อาจจะไม่ได้แพงขึ้นด้วยอาจจะถูกเราอาจจะ
สะดวกสบายมากขึ้น ลดลงบ้าง อา
save cost เรื่องเราเดินทางอะไรเงี้ย
ครับอือฮึ
มันก็รวมๆแล้วก็เราจ่ายถูกลงอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
ผมประเมินว่า มันเป็นการเพ้อฝันไปหน่อยเทคโนโลยีไปเร็วจริงแต่ไม่ได้ไปเร็วถึงขั้นว่า
<chuckles> ครับ ขนาดนั้น
จะสกัดเงินเฟ้อให้ทั่วโลกเป็นฮีโร่ได้ขนาดนั้นผมว่าเพ้อฝันไปเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโลกยังกลับสู่ความเป็นจริงครับเงินยังเฟ้ออยู่แล้วก็เฟ้อจากสิ่งที่ทะเลาะกันทั่วโลกนี่แหละ
อา อืมอืม
เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อยังมีต่อไป
อือฮึ
แล้วก็เพราะฉะนั้นแบงก์ชาติแต่ละแบงก์ก็เลยต้องสกัดเงินเฟ้อกัน
อือฮึแต่เมื่อกี้ที่คุณธีรรัตน์บอกว่า ทองอาจจะไม่ลงแม้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อ ยังสูงอยู่แล้วก็ธนาคารขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมครับ
ผมไม่ได้บอกว่าถึงขั้นว่าไม่ลงครับผมคิดว่ามันลงได้แต่ว่า
อาลงไม่มาก
มันยังไม่ใช่ขาลง
อ๋อโอเค
มันยังไม่ใช่จุดที่ว่าหมดแล้วทองหมดแล้วไม่ใช่
<chuckles> อะฮะๆ
ผมคิดว่าลงเพื่อขึ้น
ลงเพื่อขึ้น
อาจจะลงเยอะก็ได้ครับอาจจะลงไปต่ำกว่า 1,900 ก็ได้ แต่ลงเพื่อขึ้นไปสูงกว่า 2,000
อือฮึอย่างงี้ทางเทคนิคมองว่ายังไงมั่งครับ InterGOLD มองว่าถ้ามันจะลงนี่จะลงได้ลึกจริงๆสักแค่ไหนอะครับ
มันมีแนวที่ทำไว้ก็ประมาณอาทิตย์ที่แล้วมีลงไปจุดที่ประมาณสัก 1,890 ต้นๆ
ใช่ครับ 9 1,000 1,893
นะครับ นะครับก็ยังหลุดได้อยู่ครับสมมติหลุดตรงนี้ไปนะครับมันก็ยังไปได้อยู่ถึงประมาณ 1,860แล้วก็ยังไปได้อีกครับ
อืม
<laughs> ยังไปได้ถึงสัก
<chuckles> ครับ
1,813 นะครับ
อือฮึ
ไม่ผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้กลัวมากผมคิดว่ามันจะลงถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมรู้ว่ามันลงเพื่อขึ้น
อา ลงเพื่อขึ้นแสดงว่ายิ่งลงยิ่งเก็บได้
ใช่ ใช่แต่ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันจะไปถึง step ไหน
ครับ
อาจจะไม่ถึง 1,813 หรอกครับอาจจะไปถึงแค่ 1,890 กว่าก็ได้หรืออยู่แถวๆนี้แล้วขึ้นเลยก็ได้ครับแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะอยู่แถวๆนี้นะน่าจะมีแรงกดดันให้ลงมากกว่าซะหน่อย
อือฮึ อือฮึ แต่ระยะหลังนี้เห็นทุกครั้งที่ย่อจะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ
ครับ ใช่ๆผมคิดว่า นักลงทุน ที่เป็นมืออาชีพจริงๆผมว่าเขาพอจะมองออกว่า มันไม่ได้ดีอยู่ มันไม่ได้ดีมันมองไปภาพไกลๆมันเห็นแต่อะไรที่มัน
อืม
เรียกว่าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่แล้วกัน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบมันยังไม่เห็นเลยไม่มีวี่แววหรือว่า สมมติอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างเอาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ได้
ครับ
ยังไม่มีวี่แววเลยว่าจีนกับอเมริกาจะดีกัน
อเมริกาอืม
หรือว่ารัสเซียจะยกเลิกไม่จบพอละสงครามจบละ
อืม
สมมติเอาแค่นี้ก่อนสมมติมันมีสองปัจจัยเนี้ยเรายังเห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยเฮ้ยเงินเฟ้อ ก็จะเริ่มไม่มีละ
อืม ครับ
เศรษฐกิจจะเริ่มกลับมาดีเงินเฟ้อจะเริ่มต่ำละก็ แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนกันมันไม่ใช่ตอนนี้เงินเฟ้อสูงแล้วสูงกว่าที่แบงก์ชาติปรับยังไงก็ปรับไม่ทันเงินเฟ้อ
อือฮึ
สุดท้ายเงินเฟ้อขึ้นไป 7 8 6 7% ดูดอกเบี้ยแต่ละประเทศก็อยู่ที่ 4-5% กัน
ครับครับครับอือฮึ
ยังไงมันก็มีแก็ปให้ดีขึ้นกับทองอยู่แล้วครับ
อืม เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังนี้ก็ยังมองว่าอาจจะถูกกดดันจากนโยบายการเงินของธนาคารกลางต่างๆอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคืออย่าไปกังวลมากว่าขึ้นดอกเบี้ยแล้วทองจะลงต้องดูว่าขึ้นดอกเบี้ยแต่เงินเฟ้อมากกว่าหรือเปล่า
อืม อ๋อครับต้องดูสัดส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเงินเฟ้อมันไป6 7 8 9แล้วแต่ประเทศเลยครับ
อืม
แต่มันก็อยู่ประมาณนี้กันมาสักพักแล้วแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลง นะครับในขณะที่เงินดอกเบี้ยมันตามไม่เคยทันละ
อืม รับตามไม่ทัน
จริงๆมันห่างไปเรื่อยๆด้วยซ้ำสมมติว่าเรานึกถึงโลกเราในอดีตที่เราคุ้นชินกับเงินเฟ้อที่ 1-2% นะครับอัตราดอกเบี้ยที่0 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับส่วนต่างของเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยอยู่ที่ไม่เกิน
ครับ
1% กว่าๆแล้วกัน
อืมอือฮึ
คิดดูว่าส่วนต่างดอกเบี้ยอยู่ที่ไม่เกิน 1% กว่าๆ เพราะฉะนั้น
อือฮึ
เราเก็บเงินไว้ธนาคารเทียบกับอัตราเงินเฟ้อเราจะขาดทุนนิดหน่อย
ครับ
แต่ทุกวันนี้ ขึ้นดอกเบี้ยจริง
อือฮึ
ดอกเบี้ยอเมริกาอยู่ที่ 5% แต่เงินเฟ้ออเมริกาอยู่ที่
อืม
8%
อืม
3%
ครับส่วนต่างเนาะ
ส่วนต่าง 3% ขาดทุน เก็บเงินไว้ที่ธนาคารเฉยขาดทุน 2-3% ละ
อือฮึ
ยุโรปหนักกว่านี้ยุโรปดอกเบี้ยต่ำกว่านี้เงินเฟ้อสูงกว่านี้
ครับ สูงกว่านี้อะฮะ
ยุโรปดอกเบี้ยก็ประมาณนี้ครับ4ประมาณนี้ครับอังกฤษนะผมจำไม่ได้ประมาณนี้ครับ 4ส่วนเงินเฟ้อนี่น่าจะสูงกว่าอเมริกาส่วนผมจำไม่ผิดนะ
ครับ 4% 4%ครับ ประมาณ 6 มั้งครับ
ไม่แน่ใจก็เรียกว่ามันเป็นแกลบที่มันสูงกว่าในอดีต
อืม
ผมคิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยแล้วดูทองลงเนี่ยมันเป็นระยะสั้นว่าโอ้ดูขึ้นดอกเบี้ยเนาะแต่ว่าสุดท้ายผมว่าสุดท้ายมันจะกลับสู่สมดุลว่า
อืม
แต่ว่าฝากเงินไว้ที่ธนาคารก็ขาดทุน
<chuckles> ครับ
แล้วจะเอาเงินไปลงทุนในหุ้น ก็มันก็จะเริ่มมีสัญญาณของความ crash บางอย่างเกิดขึ้น
อืมอืม
อสังหาก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ดีหรือเปล่าเพราะว่าเงินเฟ้อขนาดนี้แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยขนาดนี้จริงๆอสังหาต้องโดนก่อนนะรอบนี้อสังหา
ครับ อือฮึ
ยังไม่โดนซึ่งก็ ผมก็แปลกใจเล็กน้อยว่ายังไม่มีฟองสบู่อสังหาเท่าไหร่เพราะว่าคุณหนุ่มก็ต้องคิดดูว่าอสังหาเนี่ยคนซื้อจากกู้เงินธนาคาร
อืมอืม ใช่ๆๆๆๆ
แล้วดอกเบี้ยมันก็ขึ้นดอกเบี้ยก็ขึ้นมาขึ้นไปเรื่อยๆมันก็มีคนที่ผ่อนไม่ไหวเพราะดอกเบี้ยมันขึ้น
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
พอคนผ่อนไม่ไหวทำไงคนก็ต้องปล่อย
ครับ
เยอะๆทำยังไงเป็นยังไงอสังหาก็ราคาตกเพราะ supply over demand
อาครับ
ใช่ไหมครับ
อืมนี่ไม่ได้คือมันจะเข้า
ผมคิดว่า
loop เหมือนเดิม
เข้าหลุม supply เลยครับซึ่งผมก็ยังงงว่ารอบนี้ยังทำได้ดีอยู่อันนี้ก็แปลกใจ
อืม <chuckles> ครับ
อันนี้ผมแปลกใจเองนะแต่ว่าจริงๆแล้วคนอื่นอาจจะไม่แปลกใจคนอื่นเขาอาจจะรู้ดีกว่าผมว่าทำไมอะไรเงี้ยผมอาจจะผมแปลกใจว่าทำไม
อะฮะๆ แต่มีนักเศรษฐศาสตร์ต่างประเทศเขาก็มองอย่างนี้เหมือนกันนะครับว่าว่าเขาบอกโอเคครึ่งปีแรกก็ยังพอดูดีอยู่เนาะแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยแต่เขาเชื่อว่าครึ่งปีหลังจะต้องเกิดอะไรขึ้นอย่างตัว
ครับ
Bank Run ก็เงียบหายไปแป๊บหนึ่งแล้วอะไรทำนองอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมขอย้อนกลับมาทองไทยทองไทยที่ผ่านมาอยู่ได้ด้วยเงินบาทแล้วอย่างนี้เองเงินบาทครึ่งปีหลังคุณธีรรัตน์มองไงครับ
เงินบาทครึ่งปีหลังนะครับผมว่ามันจะคล้ายๆกับที่ผมบอกทองแต่ทิศทางเดียวกันก็คือว่า
อืม
ทองเนี่ยผมบอกว่ามันจะลงได้อีกแล้วมันก็แต่มันลงเพื่อขึ้นเงินบาทเนี่ยมันจะอ่อนได้อีกแต่มันจะอ่อนเพื่อแข็ง
ครับ อือฮึ อืม อ๋อครับ
มันจะไปพุ่งไปเกิน36มันมีโอกาสมันพุ่งไปเกิน36แล้วมันจะกลับไป33
อะฮะ อ๋อครับกลับไปฐานเดิม
กลับไปคือมันจะอ่อนได้อีกแล้วมันจะกลับมาแข็ง
อืม
คือเพราะว่าสุดท้าย ตอนนี้คนเขาเอาเงินออกจากเอเชียเพราะว่าความไม่แน่นอนอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าดอลลาร์ก็แข็งโป๊กเลย
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ย
ครับ
พอมันเริ่มมีอะไรออกมาสักอย่างนึงมันจะเริ่มเห็นคือคนจะเริ่มคิดอะไรได้ซึ่งออกมาสักอย่างเนี่ย
อือฮึ
ดอลลาร์ก็จะอ่อน
ครับ
ครับแต่เงินบาทเนี่ยมันมีต้องบอกมีปัจจัยภายในประเทศด้วยอย่างเราก็มีเรื่องการเมือง
อาใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
อือฮึ
เกิดจะคุยเรื่องการเมืองก็คงจะยาวก็
ครับๆๆ
เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าตอนนี้มันดูไม่แน่นอนเยอะเลยมีความไม่แน่นอนเยอะเลยครับ
ไม่แน่น อืม ครับอือฮึอย่างงี้ทองไทยเองอินเตอร์โกลด์มองกรอบเท่าไรดีอะครับกรอบทองไทย
ทองไทยนะครับผมคิดว่าอาจจะลงไปได้ต่ำสุดไม่น่าจะต่ำกว่า 31,000 นะผมว่า 31,000 กลางๆนี่
อืม
ก็ถือว่าดีละผมว่าประมาณ 31,000 กลางๆเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นจุดค่อนข้างเกือบเหวละเพราะว่า
อืม
ผมไม่แน่ใจแล้วกันผมเดาอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ ส่วนขึ้นไปได้เท่าไหร่เนี่ย ก็มันเคยไฮเท่าไหร่มันก็จะขึ้นไปมากกว่านั้นนะครับ
ส อืมก็เหมือนกับ
แต่ว่าหมายถึงว่าใช้เวลานะครับใช้เวลาแต่มันผมคิดว่ามันจะลงก่อนมันจะลงก่อนไป 31,000 กว่าๆเนี่ยแหละ
spot ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
ครับแล้วมันก็จะขึ้นไปมากกว่าที่มันเคยขึ้นนะครับ
อืมอืม
มาเพราะว่า ใช่ทั้งสปอตทั้งทองไทยมันจะขึ้นไป สูงสุดมัน 32,700-800 ประมาณนี้ไหมใช่ไหมครับ
น่าจะน่าจะประมาณเกือบๆ33,300อะครับถ้าจำไม่ผิด
อ๋อขึ้นไปถึง 33,000 แล้วเหรอเคยขึ้น
จำไม่ผิดมีครั้งหนึ่งเคยแฉลบขึ้นไปถึงแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ก็คิดว่าก็ไปได้ครับ 33,000 ก็ไปได้ครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็ ผมคิดว่าทองไทยเนี่ยดีมากเลยเป็น ซื้อไว้ ยังไงช่วงที่มันลงก็ได้เงินบาทช่วย
ครับ
ช่วงที่มันขึ้นอาจจะไม่หวือหวามากแต่มันมั่นคงแล้วกันผมเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม อือฮึๆ
คือช่วงลงก่อนก็ไม่ต้องหวาดเสียวมาก <laughs> สมมติว่าซื้อไปแล้วมัน
ครับครับ
ลงสปอตร่วงไปต่ำกว่า 1,900 เราก็เจ็บนิดเจ็บนิดหน่อย
แต่ยังไงก็กลับมาแน่นอนถูกไหมครับ
พอกลับมาปุ๊บแต่เราอาจจะกลับมาก็กำไรอาจจะไม่ได้เยอะมาก
อืม
แต่ก็ มั่นคงผมว่าสบายใจครับถือทองคำไทย
อาโอเค ยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆมาอัปเดตกับคุณธีรัตน์เรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ยินดีครับคุณหนุ่มครับ
โอเคขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณธีรรัฐ จุฑาวรากุลกรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับหลายมุมมองหลายแนวคิดถือว่า น่าสนใจและต้องติดตามกันเลยว่าราคาทองคำในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไร จะสามารถสู้กับแรงกดดันจากเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้หรือเปล่า หลายๆเหตุการณ์จะมีการพัฒนาไปอย่างไรบ้างนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียกับยูเครนรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนแน่นอนว่าย่อมส่งผลกระทบต่อราคาทองคำอย่างแน่นอนนะครับส่วนทองไทยเองก็ต้องมาดูว่าค่าเงินบาทจะมีทิศทางไปอย่างไรนะครับซึ่งครึ่งปีแรกอย่างที่บอกนะครับทองไทย performance สูงมากๆเลยนะครับบวกมา 2,400 บาทถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวเลยแต่ว่าครึ่งปีหลังยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลดีๆที่ทางโกลานำมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GOLDAROUND ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ